สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า เอาย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป กรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง สมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากที26
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า
ตอนนี้ยังไม่ได้นอนเลยจะ10 โมงเช้าเพราะพี่ไม่เคยเดียปล่อยโอมยาวมีสมุนไพรทำไมได้เล่นยาวก็แค่เห็นลายของใครมันเด้งมาฉันจำได้แค่เพียงได้เห็นหน้าเธอคนเดิมคุณก็รู้ความเป็นมาแค่อยากจะรู้เธอจะทักหรือยังทักก็แต่ตอนเราไปคุยนั้นเธอหายไปเห็นลายเธอนั้นก็หายไปเป็นเดือน yeah อยากจะหายไปในเมืองเธอทำใจฉันกระทบและกระเทือนแค่อยากให้รู้ฉันไม่แค่ฉันมีเพื่อนมีสิทธิ์ไหมให้เธอทักมาอีกที ง และพี่น้องก็ยังดีทำถูกแล้วที่ไม่ทักกันกลับมาเธอมีแฟนแล้วฉันเข้าใจกันจากลา